ดีครับทุกท่านหนังสือเสียงมาอีกแล้ว วันนี้เราจะพูดเรื่อง การ เชื่อมโยง และการรักษาสัมพันธภาพเพื่อป้องกันการเกิดสงครามในสมัยก่อน สมัยก่อนจะมีการรักษา สัมพันธภาพระหว่างแคว้น ระหว่างอาณาจักร โดยการ ทำพันธสัญญากันข้อที่ 1ทำพันธมิตรกันข้อที่ 2หรือจะเป็นการแต่งงาน เพื่อจะได้เป็นเครือญาติเดียวกันนะครับหรือรวมทั้งการทำการค้าร่วม ก็ใช่นะครับ ในยุคพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนั้น ทรงมีพระเมตตาสูงมากและ มีทุกท่านหลายๆท่านและหลายวง หลายๆสกุลและหลายแว่นแคว้นอยากจะเข้ามาร่วมสมัครผูกสมัครรักใคร่อยากจะร่วมเป็นหนึ่งเดียวเป็นทองแผ่นเดียวกัน ทีนี้ อะไรคือความมั่นคง ที่จะเชื่อถือได้ 1. แน่นอนถ้าเป็นญาติกัน โอกาสที่จะ ขุ่นข้องหมองใจกันก็มีแต่ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ โดย ความสงบและด้วยความเข้าใจในฐานะฉันญาติมิตรเพราะฉะนั้น การดองหรือการแต่งงานระหว่างวงจึงเกิดขึ้นในยุคนั้นเป็นจำนวนมากและทำให้ถูกมองว่า เป็นการกระทำที่เหมือนกับผู้ชายที่มากรักชอบผู้หญิงมากมายมหาศาลแต่ในความเป็นจริงแล้วพระมหากษัตริย์สมัยก่อนนั้นก็มีพระสนมพระราชินีจำนวนมาก ซึ่งล้วนจะมาจากแต่ละท่านที่ต้องการ เป็นส่วนหนึ่งของพระวงศ์ส่วนหนึ่งของการสร้างความเป็นปึกแผ่นของแผ่นดินส่วนหนึ่งที่อยากจะมาร่วมรับใช้และร่วมพัฒนาแผ่นดินดังนั้น การร่วมเป็นทองแผ่นเดียวกันในสมัยก่อนนั้น จึงเป็นสิ่งที่ ทำให้ได้ร่วมสร้างแผ่นดินนี้ด้วยกันแต่ทีนี้ ในยุครัชกาล พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระมหาธีรราชเจ้าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงมองว่าณจุดนั้น ทรงอยู่ในสถานะที่ว่า ตัดสินพระทัยได้ว่า จะทำอย่างไร และทรงวางระบบรากฐานให้เกิดระบบนายใน คือ คล้ายๆมหาดเล็กแต่ว่าจะสนิทกว่ามหาดเล็กทั่วไปก็คือ ดำรงชีวิต เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของแผ่นดินแทบทุกองค์ทุกท่าน ไม่ว่าท่านเจ้าคุณ หรือคุณพระ หรือ เจ้าพระยาหรือท่านพระยาก็ดีนะครับทุกท่านมาร่วมถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนอยู่ค่ายลูกเสือ ก็คล้ายๆโรงเรียนวชิราวุธนะครับโรงเรียนหลวงโรงเรียนประจำ ทุกท่านจะมาอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า ให้ท่านอยู่ร่วมกันด้วยสมัครรักใคร่และผูกพัน ทีนี้ส่วนจะมีหม่อมเจ้าจอมหรือว่าจะมีคุณหญิงกี่ท่านอันนั้นไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าตัวท่านเหล่านั้น ก็สามารถบริหารของท่านเองได้อันนั้นเป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของท่านความรับผิดชอบของท่านในฐานะ หัวหน้าครัวเรือน นะครับหัวหน้าวังนะครับแต่ทีนี้ ในส่วนการรับผิดชอบของท่านเองนั้นก็คือการเข้ามาเป็นนายในหรือเข้ามาเข้า คอร์สอบรม นะครับ ทำให้รักกันผูกพันกัน แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือกันพร้อมที่จะตายแทนกันและพร้อมที่จะให้อภัยกัน ซึ่งเราเรียกว่า gentleman สมัยก่อนนะครับแต่ว่าจะเรียกว่า gentleman หรือเปล่านั้นกระผมก็ไม่อาจก้าวล่วงได้แต่เท่าที่ทราบก็คือเป็นลักษณะนั้นส่วนท่านใดจะผูกสมัครรักใคร่กลมเกลียวกันมากกว่านั้นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล พระองค์ท่านมิได้ห้ามพระองค์ทรงวางขอบเขตไว้กว้างๆว่า ทุกท่านสามารถตายแทนกันได้ และรักใคร่ผูกพันกัน ด้วยความซื่อสัตย์ และมั่นคงและไม่หักหลังกันโดยไม่ระแวงกันเพราะฉะนั้น ก็เปรียบเสมือนความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และเข้าใจกันและผูกพัน และซื่อสัตย์ต่อกันและกันที่มากกว่าปกติ ส่วนท่านไหนไหนจะไปตีความเป็นอย่างไรนั้นก็สุดแต่แต่ละท่านจะไปตีความนะครับ เพราะในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าเพื่อน ยังไม่ใช่แฟนแต่เกินกว่าเพื่อนนั้นพระองค์ท่านก็มิได้ห้าม แต่พระองค์ท่านเน้นเรื่องความซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะครับและซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน รับใช้ แผ่นดินนะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เท่านั้นนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับหนังสือเสียงเรื่องนายในจบลงแล้วนะครับท่านใดสนใจสามารถหาหนังสืออ่านได้นะครับขอบพระคุณครับ